สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของทฤษฎีนะครับ ทางจิตวิทยาและการเรียนรู้นะครับซึ่งมีนักจิตวิทยานะครับหลายๆคนนะครับได้มี ครับทฤษฎีต่างๆนะครับสำหรับการเรียนรู้ ครับมีหลายท่านหลาย หลายท่านหลายคนนะครับที่นะครับเป็นนักจิตวิทยาจิตวิทยานะครับเดี๋ยวเราค่อยๆเรียนรู้กันไปทีละคนนะครับตามทฤษฎีการเรียนรู้ต่างๆทฤษฎีแรกที่จะเรียนรู้กันนะครับก็คือทฤษฎีนะครับ ทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาของนะครับ เพียเจนะครับทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาของเพียเจนะครับเพียเจได้ศึกษาเกี่ยวกับ พัฒนาการทางด้านความคิดของเด็กว่ามีขั้นตอนกระบวนการอย่างไรทฤษฎีของเพียเจนะครับ ตั้งอยู่บนรากฐานขององค์ประกอบที่เป็นพันธุกรรมและสิ่งแวดล้อมเขาอธิบายว่าการเรียนรู้ของเด็กเป็นไปตามพัฒนาการทางสติปัญญาซึ่งจะมีพัฒนาการไปตามวัยต่างๆเป็นลำดับ พัฒนาการที่เป็นสิ่งที่เป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ควรจะเร่งให้เด็กข้ามจากพัฒนาการจากขั้นหนึ่งไปสู่อีกขั้นหนึ่งเพราะอาจจะทำให้เกิดผลเสีย นะครับ ผลเสียแก่เด็กตั้งแต่แต่การจัดประสบการณ์ส่งเสริมพัฒนาการเด็กในช่วงที่เด็กกำลังพัฒนาไปสู่ ขั้นที่สูงกว่าสามารถช่วยให้เด็กนะครับพัฒนาไปอย่างรวดเร็วได้อย่างไรก็ตาม เพียเจนั้นนะครับให้ความสำคัญในการเข้าใจธรรมชาติและการพัฒนาของเด็ก มากกว่าการกระตุ้นให้ กระตุ้นเด็กให้มีพัฒนาการเร็วขึ้น เพียเจสรุปว่าพัฒนาการของเด็กสามารถอธิบายได้ โดยลำดับระยะพัฒนาการทางชีววิทยาที่คงที่ แสดงให้ปรากฏโดยปฏิสัมพันธ์ของเด็กกับสิ่งแวดล้อมทฤษฎีการเรียนรู้ของเพียเจก็คือทฤษฎีการพัฒนาสติปัญญาของเพียเจมีสาระสรุปดังต่อไปนี้นะครับลองมาสรุปกันดูว่าเพียเจเขาว่ายังไง พัฒนาการทางสติปัญญาของบุคคล เป็นไปตามวัยต่างๆตามลำดับดังนี้ ลำดับที่หนึ่งขั้นประสาทรับรู้และการเคลื่อนไหว ขั้นนี้เริ่มตั้งแต่แรกเกิดจนถึงสองปีพฤติกรรมของเด็กในช่วงนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับการเคลื่อนไหวเป็นส่วนใหญ่ เช่นการไขว่คว้าการเคลื่อนไหวการมองการดู ในวัยนี้เด็กแสดง นะครับออกทางด้านร่างกายให้เห็นว่ามีสติปัญญาด้วยการกระทำเด็กสามารถแก้ปัญหาได้ แม้ว่าจะไม่สามารถอธิบายได้ด้วยคำพูดเด็ก จะต้องมีโอกาสที่ปะทะกับสิ่งแวดล้อมด้วยตนเองซึ่งถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นนะครับสำหรับพัฒนาการด้านสติปัญญาและความคิดในขั้นนี้ในชั้นนี้นะครับ มีความ คิดเข้าความเข้าใจของเด็กจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเช่น สามารถประสานงาน ระหว่างกล้ามเนื้อมือและสายตาเด็กในวัยมักจะทำอะไรซ้ำๆบ่อยๆเป็นการเลียนแบบพยายามแก้ไขปัญหาลองผิดลองถูกเมื่อสิ้นสุดระยะนี้เด็กจะมีอาการ นะครับแสดงออกพฤติกรรม อย่างมีจุดหมายสามารถแก้ปัญหาโดยการเปลี่ยนวิธีการต่างๆเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการนะครับ แต่กิจกรรมการคิดของเด็กในวัยนี้ส่วนใหญ่ ยังอยู่เฉพาะสิ่งที่สามารถสัมผัสได้เท่านั้น มาดูขั้นที่สองนะครับคือขั้น ก่อนปฏิวัติการคิดนะครับ ขั้นก่อนปฏิวัติการคิดเริ่มตั้งแต่ สองถึงเจ็ด ปีนะครับแบ่งออกเป็น ขั้นย่อยๆอีกนะครับสองขั้นนะครับ ขั้นแรกนะครับของขั้นปฏิวัติความคิดก็คือ นะครับขั้นการขั้นก่อนเกิดนะครับ ขั้นก่อนเกิดสังกัปนะครับเป็นขั้น พัฒนาของเด็ก สองถึงสี่ ปี ช่วงที่เด็กที่เริ่มต้นมีเหตุผลเบื้องต้นสามารถจะเชื่อมโยงความสัมพันธ์สัมพันธ์ระหว่างสองเหตุการณ์หรือมากกว่า ออกมาเป็นเหตุเป็นผลโดยเชื่อมโยงซึ่งกันและกันแต่ผลของเด็กในวัยนี้มักมีขอบเขตจำกัด นะครับเด็กเพราะเด็กยังยึดตนเองเป็นศูนย์กลางคือ ถือความคิดของตนเองเป็นใหญ่และจะมองไม่เห็นเหตุผล ของผู้อื่น ความคิดและเหตุผลของเด็กวัยนี้ จึงไม่ค่อยถูกต้องตามความเป็นจริง มากนัก นอกนี้จากความเข้าใจสิ่งต่างๆแล้วยังอยู่ในระดับเบื้องต้น เช่นเข้าใจว่า เด็กหญิงสองคนชื่อเหมือนกัน จะมีทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันหมด แสดงความคิดรวบยอดของเด็กวัยนี้ยังไม่พัฒนาเต็มที่แต่พัฒนาการด้านภาษาของเด็กจะรวดเร็วมากขึ้น นะครับมาดูขั้นก่อนการปฏิบัติการคิดอ่านะครับขั้นที่สองเราเรียกว่าขั้นการคิดแบบญาณหยั่งรู้นะครับ นึกออกเองโดยไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้เหตุผลนะครับ เป็นการขั้นการพัฒนาของเด็ก สี่ถึงเจ็ด ปี ขั้นนี้เด็กจะเกิดความคิดรวบยอดเกี่ยวกับสิ่งต่างๆรวมตัวดีขึ้นและรู้จักแยกประเภทแยกชิ้นส่วนของวัตถุ เข้าใจความหมายของคำว่าจำนวนตัวเลขเริ่มมีพัฒนาเกี่ยวกับการอนุรักษ์ ครับแต่ไม่แจ่มชัดนักสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะ หน้าได้อย่างดีโดยไม่ต้องเตรียมตัวล่วงหน้าไว้ก่อนรู้จักนำความรู้ในสิ่งต่างๆไปอธิบายหรือแก้ไขปัญหาอื่นๆสามารถนำเหตุผล ทั่วๆไปไปสรุปแก้ไขปัญหาโดยไม่ต้องวิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนก่อนคิดหาเหตุผลของเด็กยังขึ้นอยู่กับสิ่งที่ตนเองรับรู้หรือสัมผัสจากภายนอก มาดูขั้นที่สามครับ ขั้นปฏิวัติการคิดเป็นรูปธรรม ขั้นนี้เด็กจะเริ่มจากอายุ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ปี พัฒนาการทางด้านสติปัญญาและความคิดของเด็กวัยนี้จะสามารถสร้างกฎเกณฑ์ ตั้งเกณฑ์สิ่งแวดล้อมออกเป็นหมวดหมู่ ได้เด็กวัยนี้สามารถที่จะเข้าใจรู้จักเหตุผล รู้จักการแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆ ที่เป็นรูปธรรมได้ สามารถที่จะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของปริมาตร เท่าเดิม สามารถที่จะเข้าใจความสัมพันธ์ส่วนย่อยส่วนรวมลักษณะเด่นของเด็กวัยนี้ก็คือ ความสามารถในการคิดย้อนกลับ นอกจากนั้นก็สามารถที่จะจำ ความสามารถในการจำของเด็กในช่วงนี้จะมีประสิทธิภาพขึ้น สามารถจัดกลุ่มหรือจัดการได้อย่างสมบูรณ์ สามารถสนทนากับบุคคลอื่นและเข้าใจความคิดของผู้อื่นได้ดี ต่อมาขั้นที่สี่ครับ ขั้นที่สี่เป็นขั้นปฏิบัติการคิดด้วยนามธรรม ขั้นนี้จะเริ่มจาก สิบเอ็ดถึงสิบห้า ปี ในชั้นนี้พัฒนาการด้านสติปัญญาและการคิดของเด็กวัยนี้ เป็นขั้นสุดยอด คือเด็กในวัยนี้จะสามารถเริ่มคิดแบบผู้ใหญ่ ความคิดแบบ เด็กจะสิ้นสุดลง เด็กจะสามารถคิดหาเหตุผลนอกเหนือไปจากข้อมูลที่มีอยู่ สามารถที่จะคิดแบบนักวิทยาศาสตร์ สามารถจะตั้งสมมติฐานและทฤษฎี และเห็นว่า ความเป็นจริงที่เห็นด้วยกับการรับรู้ที่สำคัญเท่ากับความคิดกับสิ่งที่อาจจะเป็นไปได้ เด็กวัยนี้มีความคิดนอกเหนือว่า นอกเหนือไปกว่าสิ่งที่เป็นปัจจุบันสนใจที่สร้างทฤษฎีเกี่ยวกับสิ่งทุกสิ่งอย่างมีความพอใจและจะพิจารณาเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่มีตัวตน หรือสิ่งที่เป็นนามธรรมพัฒนาการจาก พัฒนาการทางการรู้คิดของเด็กในช่วง หก ปีแรก ซึ่งเพียเจได้ศึกษา ไว้เป็นประสบการณ์ สำคัญเด็กควรได้รับการส่งเสริม มี หก ขั้นตอนได้แก่ ดังนี้นะครับ เด็กควรได้รับการส่งเสริม เพียเจบอกว่าเด็กควรต้องได้รับการส่งเสริม หก ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ขั้นความรู้แตกต่างเด็กจะเริ่มรับรู้ความแตกต่างของสิ่งที่มองเห็น สอง ขั้นรู้สิ่งตรงกันข้าม เด็กจะรู้ว่าว่าสิ่งของต่างๆมีลักษณะตรงกันข้ามกัน เช่น มี ไม่มี เล็ก ใหญ่ นะครับ อะไรหลายอย่างที่เป็นสิ่งตรงกันข้ามกันนะครับ ต่อไปขั้นที่สาม ขั้นรู้หลายระดับ เด็กจะรู้จักคิด สิ่งที่เกี่ยวกับลักษณะที่อยู่ตรงกลางระหว่าง ปลาย สุดยอด สองปลาย ปานกลาง น้อย นะครับ ต่อไปขั้นที่สี่ขั้นเปลี่ยนแปลงต่อเนื่องเด็กสามารถเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งเช่นบอกความเจริญเติบโตของต้นไม้ ขั้นที่ห้าขั้นรู้ผลและการกระทำ ในขั้นนี้เด็กจะเข้าใจความสัมพันธ์ของการเปลี่ยนแปลงต่างๆขั้นที่หกคือขั้นทดแทน อย่างลงตัวเด็กจะรู้ว่าการกระทำในสิ่งที่ สิ่งหนึ่งเปลี่ยนแปลงย่อมมี ต่ออีกสิ่งหนึ่ง ทัดเทียมกัน กระบวนการทางสติปัญญานะครับที่เพียวเจได้พูดถึงนะครับ ก็คือขั้นที่หนึ่งนะครับ ขั้นการซึมซับหรือการดูดซึมเป็นกระบวนการทางสมองในการรับประสบการณ์เรื่องราวและข้อมูลต่างๆเข้ามาสะสมเก็บไว้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อไป ขั้นที่สองนะครับขั้นปรับ และจัดระบบ คือกระบวนการทางสมองในการรับประสบการณ์เดิมและประสบการณ์ใหม่ให้เข้าใจเป็นระบบ หรือเครือข่าย นะครับทางปัญญาที่ตนสามารถเข้าใจได้เกิดเป็นโครงสร้างทางปัญญาใหม่ขึ้น อันที่สามที่เพียวเจพูดไว้นะครับก็คือเรื่องของการเกิดความสมดุลเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นนะครับจากการปรับตัวนะครับ หากการปรับเป็นไปอย่างผสมผสานกลมกลืนก็จะเกิดให้เกิดสภาพที่มีความสมดุลขึ้นหากบุคคลไม่สามารถปรับประสบการณ์ใหม่ ประสบการณ์เดิมให้เข้ากันจะเกิดความ นะครับจะเกิดภาวะความไม่สมดุลขึ้นซึ่งก่อให้เกิดความขัดแย้งทางปัญญาขึ้นในตัวบุคคล ครับการนำไปใช้ในการจัดการศึกษานะอ่าการนำทฤษฎีของ เพียเจ นั้นไปใช้ในการจัดการศึกษาการสอนนั้น เมื่อทำงานกับนักเรียน นะครับผู้สอนควรคำนึงถึงพัฒนาการด้านสติปัญญาของนักเรียนต่อไปนี้ หนึ่ง นักเรียนที่มีอายุเท่ากันอาจมีขั้นตอนทางการพัฒนาสมองที่แตกต่างกันดังนั้น จึงไม่ควรเปรียบเทียบเปรียบเทียบเด็กนะครับควรให้เด็กมีอิสระในการเรียนรู้พัฒนาความสามารถของเขาไปตามระดับพัฒนาการของเขานักเรียนแต่ละคนจะได้ประสบการณ์สองแบบคือ หนึ่ง ประสบการณ์ทางกายภาพ นะครับจะเกิดขึ้นเมื่อนักเรียนแต่ละคนมีปฏิสัมพันธ์กับวัตถุต่างๆในสภาพแวดล้อมโดยตรง สอง ประสบการณ์ทางตรรกภาพ หมายถึง นะครับ ประสบการณ์จะเกิดขึ้นเมื่อนักเรียนได้พัฒนาโครงสร้างทางสติปัญญาโดยใช้ความคิดรวบยอดเป็นนามธรรม ครับหลักสูตรที่สร้างขึ้นบนพื้นฐานทฤษฎีในการพัฒนาสติปัญญาของ เพียวเจ ควรมีลักษณะดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง เน้นพัฒนาการทางสติปัญญาของผู้เรียนโดยเน้นผู้เรียนมีศักยภาพตนเองให้มากที่สุด สอง เสนอการ เรียนการสอนที่เสนอให้ผู้เรียนพบกับความแปลกใหม่ สาม เน้นการเรียนการสอนต้องรู้อาศัยกิจกรรมการค้นพบ นะครับ สาม เน้นกิจกรรมการสำรวจการขยายความคิดในระหว่างการเรียนการสอน สาม นะครับ ใช้กิจกรรมขัดแย้งโดยรับฟังความคิดเห็นของอื่นนอกเหนือจากความคิดเห็นของตนเองอันนี้คือการหลักสูตรโครงสร้าง นะครับที่บนพื้นฐานทฤษฎีของ พี เจ นะครับ มาดูนะครับ <coughs> มาดูการสอนที่ส่งเสริมข้อที่สามครับที่ใช้ส่งเสริมการสอนก็คือส่งเสริมพัฒนาการสติปัญญาของผู้เรียนควรนำไปดำเนินการดังต่อไปนี้ ถามคำถามมากกว่าการให้คำตอบครูผู้สอนควรจะพูดให้น้อยลงฟังให้มากขึ้นควรให้เสรีแก่นักเรียนในการที่ที่จะเลือกในการเรียนกิจกรรมต่างๆเมื่อนักเรียนใช้เหตุผลผิด ควร ถามคำถามหรือจัดประสบการณ์ใหม่ให้กับนักเรียนเมื่อนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้แก้ไขปัญหาข้อผิดพลาดตนเอง ชี้ระดับพัฒนาการทางสติปัญญาของนักเรียนจาก จากผลงานของนักเรียนพัฒนาสติปัญญาขั้นนามธรรมจาก การอนุรักษ์เพื่อให้นักเรียน นะครับคิดอย่างมีเหตุผล นะครับ สาม ยอมรับความจริงที่ว่านักเรียนแต่ละคนมีอัตราการพัฒนาทางสติที่แตกต่างกัน สาม ตระหนัก นะครับว่าการเรียนรู้ที่เกิดขึ้น เพราะการจดจำมากกว่าที่จะเข้าใจเป็นการเรียนรู้ที่ไม่แท้จริงนะครับ ต่อไปอีกขั้นอีกอันนึงที่นะครับ มีประโยชน์ต่อการเรียนการที่สามารถนำไปใช้นะครับในการจัดการเรียนการสอนของทฤษฎีของ พี เจ ก็คือขั้นประเมินผลนะครับ ควรดำเนินการสอนดังต่อไปนี้จะมีการทดสอบ นะครับ แบบทดสอบใช้เหตุผลของนักเรียนพยายามให้นักเรียนแสดงเหตุผลในการตอบคำถามนั้นๆและก็ต้องช่วยเหลือนักเรียนที่มีพัฒนาการทางสติปัญญา ต่ำกว่าเพื่อนร่วมชั้นเรียนนะครับอันนี้นะครับก็ทฤษฎีของ พี เจ ก็สามารถนำไปใช้ได้ทั้งหมดอยู่ สี่ ข้อด้วยกันนะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งหนึ่งนะครับ ผู้สอนควรคำนึงดังต่อไปนี้ หนึ่ง นักเรียนที่มีอายุเท่ากันมีพัฒนาการทางด้านสมองที่แตกต่างกัน นะครับต้องจัดประสบการณ์ทางกายภาพและประสบการณ์ทางศักยภาพ สอง นะครับเมื่อจะนำไปทำหลักสูตรครับโดยทฤษฎีของ พี เจ ต้องเน้นนะครับพัฒนาการทางสติปัญญาของผู้เรียนนะครับ เสนอการเรียน ทำให้ผู้เรียนพบกับความแปลกใหม่ ครับเน้น ให้ผู้เรียนต้องรู้กิจกรรมการค้นพบเน้นให้เกิดการสำรวจนะครับสาม สอนที่ส่งเสริมพัฒนาการทางสติปัญญาของผู้เรียนควรคำนึงดังต่อไปนี้นะครับถามตอบ ถามมากกว่าให้คำตอบนะครับ สี่นะครับในขั้นประเมินผลควรดำเนิน การสอนการทดสอบแบบเป็นเหตุเป็นผลอันนี้คือหลักทฤษฎีของ พี เจ นะครับที่ สรุปไว้ดังนี้นะครับ